สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิงก์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสดทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดผลบอลและโปรแกรมคู่บอลที่น่าสนใจ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 สิงหาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ผลฟุตบอลของเมื่อวานครับ ลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ คู่แรกครับ แอสตันวิลล่าชนะเอเวอร์ตัน 4 ประตูต่อ 0 ครับ คู่ที่ 2 เวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะเชลซี 3 ประตูต่อ 1 ครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกยูเนียนเบอร์ลินชนะไมนอร์ 05 ครับ 4 ประตูต่อ 1 ครับ คู่ที่ 2 ครับ ไอซักแฟรงก์เฟิร์ตชนะดาร์มสตัด 1 ประตูต่อ 0 ครับ ลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับคิโรนาชนะเกตาเฟ่ 3 ประตูต่อ 0 ครับ คู่ที่ 2 บาร์เซโลนาชนะคาดิส 2 ประตูต่อ 0 ครับ คู่ที่ 3 ครับเรอัลเบติสเสมอกับทางด้านแอตมาดริด 0 ประตูต่อ 0 ครับ หากใครสนใจการวิเคราะห์บอลแบบคู่ต่อคู่สามารถกดตัวไฮด้านบนมุมขวาเพื่อรับชมได้เลยครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ ในศึกแรกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคริสตัลพาเลซพบกับอาร์เซนอลศึกต่อมาเป็นของกันโช เซเรียอาอิตาลีคู่แรกครับโตริโนพบกับกายารี คู่ที่ 2 โบโลญญาพบกับเอซีมิลานศึกต่อมาเป็นของลาลิกาสเปนครับ คู่แรกครับอาลาเบสพบกับเซบียาคู่สุดท้าย กรานาดาพบกับราโย บาเยกาโนศึกสุดท้ายครับโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกครับ ฟามาลิเคาพบกับโมไรเรนาเซ่ครับ ส่วนทางด้านใครที่อยากจะดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิงก์ดูบอลนะครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆ สามารถเข้าไปดูที่เว็บลิงก์ดูบอลได้เลยนะครับ www.linkdoball.com หรือแอดไลน์ไปที่ @linkdoball สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ